สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยค่ะคลิปนี้นะคะเป็นดวงความรักของชาวธาตุลมคนโสดนะคะในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมปี 2566 นี้ค่ะ เดี๋ยวนกขอปรับกล้องนิดนึงนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคนโสดธาตุลมได้แก่ราศี เมถุนราศีตุลราศีกุมนะคะ จะอยู่ในธาตุลมหมดเลยค่ะ ขอดูพลังงานคนโสดค่ะพลังงานตัวตนของคุณ โอ้โหโสดสวยรวยมากนะคะมีความสุขกับชีวิตนะคะ มีความเพียบพร้อมในทุกๆด้านแล้วนะชีวิตของคุณนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามคุณพร้อมที่จะมีความรักละ ชีวิตของคุณนะคะ สุขสมบูรณ์ด้วยตัวเองเนาะพึงพอใจกับ สิ่งที่เป็นสิ่งที่มีนะคะชีวิตของคุณดีมากๆเลยทุกคนเห็นแล้วก็ เหมือนกับ มีแต่คนอยากจะได้ชีวิตแบบคุณนะคนโสดจริงๆนะขึ้นไพ่เก้าเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของ เศรษฐินีนะคะคนที่แบบมีอยู่มีกินร่ำรวยนะคะสถานะคือไม่เดือดร้อนอะไรแล้วนะคะสำหรับคนโสดขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยคุณจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามานะเนี่ย นะ คนโสดจะมีคนเข้ามา พยายามเข้ามาที่จะแบบรักคุณ เข้ามามอบความรักให้กับคุณอ่ะ ในจุกทานะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะนกมองว่าตัวคุณเองอ่ะ เป็นคนที่อาจจะเจอคนถูกใจยากนะคะหรือว่ามีกำแพงในเรื่องของความรักก็ได้ทีเนี้ย นกว่ามีนะมีคนที่จะเข้ามาพยายามพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ความรักนะคะ เพื่อที่จะชนะใจคุณ Temperance นะคะ คนคนนี้คุณอาจจะเจอกันผ่านการยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณหรือว่าการเดินทางเครื่องมือสื่อสารก็ได้นะคะ มีพลังงานของชาวธนูขึ้นมาด้วย ในช่วงนี้ดวงชะตาของชาวธาตุลมเองคุณอาจจะมีการเดินทางที่บ่อยขึ้น การเจรจาติดต่อสื่อสารอาจจะเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะหรือว่าบางคนคือมีธุระให้ต้องไปนะคะเนาะแล้วคุณก็จะพบความรักครั้งใหม่ด้วยนะขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยนะจะมีคนอยากจะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณคนคนนี้นะคะคุณจะเจอก็ ต่อเมื่อมีการเดินทางเกิดขึ้นนะเพราะว่าพลังงานขึ้นไพ่สองใบนี้นะคะ จะเจอกันผ่านการเดินทาง อย่างแน่นอนนะคะ หรือเขาต้องเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณนะคะเนาะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารได้นะขอดูความรักของคุณนะคะในช่วงนี้นะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะขึ้นไพ่ ราชินีพระจันทร์2เหรียญนะคะ ขึ้นไพ่3ไม้ค่ะคนไกลนะพลังงานโดดเด่น คนไกลคนเก่าก็จะกลับมาด้วยนะคะในบางท่านบางคนถ้าคุณมีคนเก่าคนโสดธาตุลม คุณอาจจะรอคนเก่าอยู่ก็ได้บางคนนะเป็น9เหรียญเนี่ยจะเป็นพลังงานที่แบบว่า รอใครบางคนก็ได้ ประมาณนั้น รอใครบางคนที่เคยห่างหายจากชีวิตคุณไปนะคะบางคนยังรอคนเก่าอยู่ ยัง move on ไม่ได้นะคะก็จะมีคนเก่าหวนคืนนะเพราะว่าขึ้นไพ่6ดาบเนี่ยจะเป็นพลังงานของ การกลับมาเคลียร์ใจแล้วก็เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นะคะเนาะมีความเป็นไปได้นะถ้าคุณยังรอคนเก่าแล้วก็ ถ้าคุณโสดสนิทนะคะโสดสนิทเนี่ย ขอดูนะคะ ขึ้น2เหรียญโสดสนิท โอเคคุณจะเจอกับความรักที่ชัดเจนค่ะขึ้น2เหรียญคุณอาจจะไม่แน่ใจ ในการที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะบางคนก็ กลัวที่จะมีความรักหรือว่า ความรักของคุณในครั้งนี้ อาจจะอยู่ให้ไกลกันนะคะขึ้นไพ่8ถ้วยกับ3ไม้นะคะอยู่ไกลกันแต่คนคนนี้เขาจะชัดเจนเลยนะคะว่า เขาจริงจังนะเขา คือคุณจะได้เจอกับคนที่เขาชัดเจนกับคุณนะ แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะขึ้น6ดาบเนี่ย ขึ้นไพ่ ราชินีพระจันทร์เนี่ยนะคะในช่วงนี้ sixth sense ของคุณดีมากนะคะเซนส์คุณแม่นยำ ลางสังหรณ์นะคะ คุณจะรู้สึกได้นะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยใช่เขาจริงใจคุณจะสัมผัสได้ ต่อให้คุณจะมีตัวเลือกเข้ามานะคะ 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาพร้อมกันคุณก็จะรู้สึกได้ว่าคนคนนี้คือคนที่เขาชัดเจนเลยนะคะ สัญชาตญาณของคุณมีความแม่นยำมากนะคะในช่วงนี้8ดาบค่ะความรักของคุณในช่วงนี้6เหรียญ The Hangman The Empress นะคะ4เหรียญนะคะในบางท่านบางคนเนี่ยไพ่บอกเลยนะว่า ถ้ามีคนเก่ากลับมาคุณอย่าลืมเชื่อในสัญชาตญาณ ของตัวคุณเองนะคะว่าความรักที่กลับมาเนี่ยเป็นไปได้จริงหรือเปล่านะคะเพราะว่าในบางคนเนี่ยมีทั้งคนใหม่คนเก่ากลับมา นกไม่อยากให้คุณ พลาดโอกาสดีๆนะคะอาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้ที่เขาเข้ามาแล้วชัดเจนกับคุณเลยนะคะนะ เพราะฉะนั้นอยากให้ตัวคุณเนี่ยดูให้แน่ชัดนะคะว่า ความรักครั้งไหนนะคะที่เขาตอบโจทย์คุณจริงๆหรือว่าคุณรู้สึกว่าเป็นไปได้จริงๆเพราะว่าคนที่กลับมาเนี่ยนะมีโอกาสนะที่ปัญหาเดิมๆจะยังอยู่ อาจจะยังไม่ถูกแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะหรือว่าเขากลับมาเขาก็ยังไม่ชัดเจนกับคุณนะคะชาวธาตุลมเนาะอันนี้ก็ต้องดูไปนะว่า เป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะเนาะแต่ไพ่ขึ้นมาเตือนนะว่าปัญหาเดิมๆอาจจะยังอยู่นะคะ เนาะThe Empress เนี่ย ไพ่ก็บอกอีกนะคะว่าตัวคุณเองเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวเองอยู่แล้วนะคะ ในตอนนี้ไม่ว่าคนเก่าจะกลับมาหรือว่าคนใหม่เข้ามานกมองว่าตัวคุณเองเนี่ย มีพื้นฐานการรักตัวเองที่ สูงมากเพราะฉะนั้นการตัดสินใจน่าจะแบบเป็นอะไรที่เป็นผลดีกับตัวคุณเองนะคะสำหรับชาวธาตุลมเนาะแต่คุณจะมีคนเข้ามามอบความรักให้คุณอย่างแน่นอนนะคะ ขอดูค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลมบ้างนะคะ ขึ้นไพ่ The World ค่ะต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางด้านภาษาก็ได้นะขึ้นไพ่ Strength คนที่มีความแตกต่างกันนะคะต่างกันด้วยวัยเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมประเพณีนะคะหรือเป็นพลังงานของชาวราศีสิงห์ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขารู้สึกอย่างไรกับคุณมีความเป็นไปได้สูงเลยนะว่า คนเก่าจะกลับมานะคะพลังงานของคนเก่าคนที่ห่างหายจากคุณไปนะคะมีคนที่เด็กกว่าคุณได้ด้วย ชาวราศีพิจิกชาว ราศีมังกรนะคะ นกมองว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขาอะ คือ เขาไม่ลืมคุณนะคะคนคนนี้ในกรณีคนเก่านะ ไม่เคยลืมคุณแล้วก็ เหมือนกับว่าคุณยังเป็น คนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะเป็นหนึ่งเดียวของเขานะคะหรือไปเจอใครก็คงไม่มีใครดีเท่าคุณแล้วอะจริงๆนะ คือเขาคิดถึงคุณเขายังรักคุณอยากกลับมานะคะหรืออาจจะด้วยเรื่องของความเสน่หาพิศวาสในตัวคุณที่เขาก็แบบยังรู้สึก มากๆอยู่นะคะ ขึ้นไพ่เดทค่ะต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลคนในเครื่องแบบนะคะทหารราชการตำรวจหรือคนที่เป็นหมอเป็นแพทย์ก็ได้นะ7เหรียญค่ะ แต่สำหรับ สำหรับคนที่ไม่มีคนเก่านะคะนกบอกเลยว่าคนคนนี้เขารู้สึกถึงแรงดึงดูด ที่มีกับคุณมากๆอ่ะคือมันเป็นแรงดึงดูดที่เกินต้านนะคะ เป็นความรู้สึกที่ทั้งชื่นชมในตัวคุณให้เกียรติคุณแล้วก็มีความ เสน่หาคุณอยู่ในนั้นนะคะอยากผูกมัดคุณนะต่อให้คุณจะมีความแตกต่างกันมากมายแค่ไหนคนคนนี้ไม่ได้รู้สึกว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรในความรักครั้งนี้นะคะเขารักคุณนะคนคนนี้เป็นคนที่อบอุ่นนะคะเทคแคร์ดี ขึ้นไพ่ The Emperor นะคะ The Empress นะ นกมองว่าตัวคุณมีความเป็นคู่สร้างคู่สมกันสูงมาก คุณและเขามีความเหมาะสมกัน ขึ้นไพ่ The Tower คนคนนี้อาจจะเข้ามากระทันหันโดยที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันก็ได้นะคะ ประมาณนี้แต่ถ้าเป็นคนเก่าเนี่ย ถ้าเป็นคนเก่านะคะ ก็อาจจะมี คนเก่าที่ห่างหายจากคุณไปบางท่านบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยกับความรักครั้งนี้นะคะ ก็ เขาก็ไม่รู้นะคะว่าปัญหาที่เคยมีจะถูกแก้ไขหรือเปล่า แต่ถ้าถามว่าเขารักคุณไหมรักนะคะแต่คุณต้องไปดูว่าเขาจะชัดเจนกับคุณหรือเปล่าเพราะน้องเห็นพลังงานของไพ่เนี่ย ไม่ค่อยที่จะ สามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะหรือบางคนเนี่ยตกอยู่ใน สถานการณ์เป็น มือที่3นะอันนี้ขออนุญาตพูดนะคะในกรณีที่เขากลับมาเนี่ยนะเขาก็ให้คุณเป็นคนในความลับของเขาอยู่นะคะเขาไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะคะนะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่การตัดสินใจของชาวธาตุลมเองเนาะ ขอดูค่ะว่า เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะเขาจะทำอย่างไรต่อคะคุณไพ่ The Tower อีกแล้วนะ10 ดาบ นกว่า คนเก่าอ่ะพลังงานนี่คือแบบขึ้นมาชัดมากนะคะสำหรับคนที่มีคนเก่า เขาส่องเขาสืบเขาดูชีวิตคุณเขาอยากที่จะได้รับโอกาสจากคุณนะคะเนาะเขายังให้ความสนใจให้ความสำคัญกับคุณแล้วเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณ เร็วๆนี้ แล้วก็สำหรับคนใหม่นะคะคนใหม่คนที่ไม่มีคนเก่าเลยนะคนที่คุณจะเจอถามว่าเขารู้สึกอย่างเขาจะทำอย่างไรต่อนะคะหนูขออนุญาตเปิด เจ็ดดาบเป็น The Fool นะคะ ในกรณีที่อยู่ห่างไกลกันเนาะ เพราะอย่างที่ทำนายไปคือน่าจะ โดดเด่นในเรื่องของคนไกลนะคะ คือตัวคุณเองอาจจะเคยเสียใจกับความรักมาหนักนะคะ หรือตัวเขาเองก็ได้นะคะ ที่เป็นแบบนี้เนี่ย The Tower กับ10ดาบนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ในครั้งนี้นะ ก็อาจจะมีการเดินทางมาเจอกันนะคะ เพื่อเหมือนกับ เหมือนเป็นการแบบว่า ให้รู้สึก ปลอดภัยที่จะรักมากขึ้นนะคะ ขึ้นไพ่เจ็ดดาบนะคะ ขยายมาเป็น The Fool เนี่ยยังไงก็ต้องมีการเจอกันก่อนนะคะ ถึงจะมีความมั่นอกมั่นใจในความรักครั้งนี้มากขึ้น ทั้งตัวคุณและเขานะคะ เหมือนเป็นการพิสูจน์ความรัก เนาะความรักครั้งนี้อาจจะดูเสี่ยงดูแปลกใหม่สำหรับคุณนะคะ แต่ว่า เหมือนกับมีความอยากที่จะ ลองดูเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะเนาะก็สิ่งที่เขาทำนกมองว่าเขาอยากได้รับโอกาสจากคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำทุกอย่างให้คุณรู้สึกสบายใจที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเขา คุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ ขึ้นไพ่เดอะซันว้าว นกมองว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณ หรือว่าเป็นคนที่ หน้าอ่อนกว่าวัยนะคะ คนเด่น คนดัง คนมีชื่อเสียงนะคะ คนที่สังคมให้การยอมรับก็ได้นะ คือคนคนนี้ ถามว่าเขาจะทำยังไงกับคุณเนี่ย เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณรู้สึกว่า คุณมีความสุขมากขึ้น เขาเป็นข่าวดีของคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาเข้ามาแล้วคือ แน่นอนเขาจะสร้างความสุขให้กับคุณนะคะ เขาจะชัดเจนนะ ขึ้นไพ่เดอะซันเนี่ย ชัดเจนมาก แล้วก็ จริงใจนะคะ นกว่าเขาสร้างความสุขให้กับคุณได้อย่างแน่นอนคนคนนี้นะคะ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ของความสำเร็จความสมหวังนะคะ ในเรื่องของความรักถ้าถามว่าเขาจะทำอย่างไรกับคุณเนี่ยค่ะ นะทุกอย่างก็คงจะดำเนินไปในทิศทางที่ชัดเจนมั่นคงอย่างแน่นอนนะคะ หมายถึงการขอคุณแต่งงานก็ได้นะคะนะสองใบนี้นะเป็นพลังงานของ ความสุขความสบายใจความรู้สึกมั่นคงก็ได้นะที่เขาจะสร้างให้คุณน่ะคือคุณจะรู้สึกเชื่อมั่นในความรักของเขาแล้วคุณจะรู้สึกประทับใจในความรักครั้งนี้มากๆ ขอดูนะคะว่า ทิศทางความสัมพันธ์เนาะแนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับชาวธาตุลมคนโสด โอ้โห ทุกคนดูสิคะ ขึ้นไพ่10ถ้วยอะ10ถ้วยนะ คุณจะได้เจอกับความสัมพันธ์ที่เขาแบบ จริงจังแล้วอะเขาพร้อมที่จะแบบเป็นคู่ชีวิตของคุณเลยเนี่ย คุณเจอเนื้อคู่แล้วนะเนี่ย สำหรับบางคนคือคุณพร้อมมาก เขาก็พร้อมมากที่จะแบบมีคู่ชีวิตแล้วอะการลงหลักปักฐานนะคะ การมั่นหมายแต่งงานจะเกิดขึ้น ในความรักของคุณอย่างแน่นอน อันนี้หมายถึง <coughs> สักครู่นะคะ หมายถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณในเรื่องของความรักนะ หรือหมายถึงการโยกย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้เนี่ย ดวงชะตาของคุณอาจจะต้องย้ายถิ่นฐานไปอยู่กับคนรักของคุณก็ได้นะคะเนี่ย10ถ้วยอะนะทิศทางความสัมพันธ์คุณและเขาจะได้สมหวังกับความรักครั้งนี้ค่ะ ขึ้นไพ่ The Hangman 2ไม้ ความรักครั้งนี้อาจจะต้องพยายาม อาจจะต้องรอคอยนะคะ อาจจะไม่ได้แบบเร็วๆอะไรอย่างนี้นะคะยังนะ แต่ก็เป็นอะไรที่สมหวังนะคะ Judgment The Hangman เด็กดาบ บางท่านบางคนเนี่ยเหมือนกับอะไรที่คุณค้างคาใจแล้วก็ยึดติดอยู่กับสิ่งนั้นนะ ถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะได้ปลดปล่อยพันธนาการที่อยู่ในใจของคุณนะคะ เนาะเหมือนเป็นการปลดปล่อยสิ่งที่ เนี่ยเราคิดมากนะคะ เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะแบบ เอาเรื่องนั้นออกจากใจออกจากหัวสมองของเราได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็คุณก็จะแบบปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ เดี๋ยวขอขยายอีกใบหนึ่งเนาะ5ถ้วยนะคะ คือนกว่าอาจจะเป็นไปได้ด้วยนะคะสำหรับพลังงาน3ใบนี้คือ คนคนนี้อาจจะทำให้คุณเนี่ยอยากที่จะมีความรักนะคะ เปลี่ยนความคิด ของคุณที่คุณมีกับความรักก็ได้ บางคนไม่ได้คิดที่จะมีความรักแล้วอยู่คนเดียวโคตรสบายอะนะ ขึ้น9เหรียญนะสบายมากนะคะ ไม่มีคนรักก็ได้ แต่คนคนนี้ เขาเหมือนกับเข้ามาแล้วทำให้คุณ อาจจะเปลี่ยนความคิดก็ได้จากที่ไม่ได้คิดที่จะมีใครแล้วคุณก็อยากที่จะมีความรักอยากจะมีครอบครัวก็ได้นะคะเนาะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยเคยผ่านการเสียใจผิดหวังกับความรักมา มากมายเหมือนกันนะคะสำหรับชาวธาตุลม แต่คนคนนี้ก็จะเป็นความรักที่คุณรู้สึกว่าเติมเต็มนะคะ เติมเต็มมากๆ แล้วคุณก็รู้สึกว่าอยากจะเปิดใจ อยากจะให้โอกาสคนคนนี้ อยากที่จะ เหมือนเรามีความรู้สึกว่า จากที่เราไม่ได้คิดที่จะรักใครอะค่ะเนาะคนคนนี้เข้ามาก็รู้สึก ก็อยากมีคนรักนะคะอยากจะมีคู่ชีวิตเหมือนกันซึ่งเขาอะตอบโจทย์คุณทำให้คุณรู้สึกอยากจะมีครอบครัวได้นั่นเองนะคะ มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุลมบ้างนะ เดี๋ยวนะคะ ไพ่พลิกขึ้นมาอ่ะใบนี้เลยละกันเนาะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณคือไพ่พยายามที่จะออกมานะไพ่คุณดีมากเลยนะเนี่ยดูคุณจะเจอนะคะคุณจะเจอกับ คนที่จะเข้ามาปกป้องดูแลหัวใจคุณแล้วแหละนะคะคู่ชีวิตการมั่นหมายแต่งงานกำลังจะเกิดขึ้น ในชีวิตของคุณ นะคะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะคุณโสดคุณมีโอกาสเท่าๆกันทั้งนั้นนะบางคนเนี่ยจะได้เจอกับ เจ้าของธุรกิจนะคะคนที่มีอำนาจในการสั่งการนะเป็น ต่างชาติก็ได้นะคะคุณคนนี้นะคุณจะเจอกับความรักที่อบอุ่นนะ คุณจะเจอกับความรักที่มั่นคงนะคะควีนถือกระทาค่ะ8เหรียญดูสิคะไพ่ดีมากเลยไพ่บอก ว่าคนคนนี้นะความจริงจังความชัดเจนความ ที่เขาเป็นผู้ใหญ่นะคะต่อให้เขาเด็กเขาก็ดูมีวุฒิภาวะนะคะ ความสม่ำเสมอของเขาเนี่ยแหละนะ ที่ทำให้คุณอะ ใจอ่อนนะคะแล้วก็อยากที่จะรักเขา คนคนนี้นะคะ เขาจริงจังและสม่ำเสมอกับคุณมากๆเขาชัดเจนนะคะบางท่านบางคนเจอกับพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะขึ้น Devil Nine of Cups ไพ่บอกว่าคุณกำลังจะเจอกับคนที่จะเข้ามาคลั่งรักคุณเนาะ หรือคุณนั่นแหละอาจจะเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะทั้งคุณทั้งเขานะคะก็คือแบบคลั่งรักนะคะมี ความตกหลุมรักอีกครั้งหนึ่ง เนาะถ้าคุณไม่เคยเป็นคุณจะเป็นกับเขาคนนี้แหละคนคนนี้ค่อนข้างโรแมนติกมากๆนะคะแล้วก็ดูแบบสุขุม นะคะ นี่ก็คือความรักที่คุณจะได้เจอ ก็ดีใจด้วยนะคะขอให้ชาวธาตุลมทุกคนนะคะ เจอกับความรักที่ดีแล้วก็สุขสมหวังในความรักกันทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะทุกการรับชมรับฟัง ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองสามารถแอดไลน์มาได้ค่ะตาม ID ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ ก็จะเป็นพลังงานของเราเองมีความแม่นยำมากขึ้นค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ